สวัสดีครับ วันนี้ช่องBigChornรถบ้านนะครับ ผมBigChornนะครับก็ SOLUNA นะครับคันสีทองครับที่บอกว่าจะเปลี่ยนไฟหน้านะครับ แล้วก็กับใส่แก๊ปหลังบังแดดด้านหลังนะครับ ก็วันนี้ของมาแล้วนะฮะเอาละนี่นะครับ ไฟหน้าหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น แถบ เอาไว้ให้ดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะฮะเผื่อสมาชิกBigChornรถบ้านนะครับ อยากจะใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบังแดดหลังครับ จะใช้เป็น สาม เอ็ม นะครับ ติดนะฮะแล้วก็ตากแดดไว้สัก สองสามชั่วโมงนะครับ อย่าให้โดนน้ำนะฮะ ติดเฉพาะด้านบนด้านขอบนะครับอู้สินค้าอย่างดีนะครับ นะฮะอย่างดีไฟหน้าก็เป็นของ ที วาย ซี นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้ว เอาละครับนี่นะครับถอดมาแล้วข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งกำลังจะถอดนะครับ วิธีการถอดนะครับ ไฟหน้าของหยดน้ำเนี่ยหรือ SOLUNA เนี่ยครับเราจะต้องบีบเข็มเอ้ยบีบตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเขี้ยวออกมานะบีบเพื่อให้มัน มุดเข้าไปในช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ดึงในตัว เบ้าเนี่ยถอยออกมานะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยหมุดเนี่ยกับตัวน็อตตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่เดิมนะครับ เหมือนอย่างข้างนี้ นะครับ จะอยู่ที่เดิมนะฮะ ส่วนเวลาตอนใส่เนี่ยเราก็ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็มันจะล็อกพอดีเลยอยู่ นะครับ ครับก่อนติดตั้งนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ แล้วก็เขาในซองเนี่ยเขาจะมีผ้าขนาดเล็กนะครับ เป็นผ้าทำความสะอาดนะครับคล้ายๆผ้าแอลกอฮอล์นะฮะ ของ สาม เอ็ม นะครับ ให้เราทำการเช็ดเบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อเวลาติดแล้วเนี่ยมันจะได้ทนทนทานนะครับเดี๋ยวผมจะทาบให้ดูก่อนนะครับ ตรงรุ่นเลยนะฮะโอ้โหสวย ดูดีดูดีอ่ะเดี๋ยวรอ ดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน ขอทำก่อนครับ นะครับ หลังจากเช็ดและความสะอาดพื้นผิวเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาให้ดู ตัวชิ้นงานนะครับ เป็นพลาสติกหนานะครับ เป็นการตัด แบบ เข้ารูปนะครับ ตรงรุ่นเลยแล้วก็ข้างในนะครับ แปะ สาม เอ็ม มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะมี สาม เอ็ม เฉพาะด้านขอบนะครับ ที่จะลงสัมผัสกับเนื้อกระจกนะฮะ ให้ดูมุมไกลนะครับ นี่แบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ แล้วครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะมา ให้ดูการใส่นะครับ ตอนใส่นะครับ เราก็จะดันตรงนี้นะครับ ให้เข้ากันกับตรงนี้นะฮะ มันจะกรับแล้วก็ล็อกพอดีนะครับ ด้านล่างจะมีไอ้หมุดตัวนั้นอีกนะฮะ ล็อกเขี้ยวด้านล่างนะครับ อ่าไอ้หมุดตัวนี้จะล็อกกับเขี้ยวตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กเสียบอะไรให้แน่นนะครับ อ่าถ้าลังแก๊ปเราใช้ได้ ไม่ใช่ว่าแก๊ปแล้วหักไม่ใช่นะ <laughs> หรือแก๊ป หักอะไร เอาละ เรียบร้อยครับ ไฟตาขาวๆหนึ่งคู่ครับ ตอนนี้ใส่ละข้างหนึ่งนะครับ โอ้โห รถดูใหม่ขึ้นเลยนะครับ อืมต้องแบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ข้างนึงครับเดี๋ยวเหลือใส่แก๊ปหลังนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกัน อันนี้ข้างหนึ่ง เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหใส่แล้วดูดีนะฮะ นะฮะดูแล้วไอ้ข้างนี้ก็ไม่ได้สั่งมานะฮะเดี๋ยวไปซื้อเลยข้างหนึ่ง แหมเห็นแล้วหงุดหงิด ลกหูลกตาแหมเก่าๆได้ไง <laughs> จะ มาทำ กรอบนะครับ คอนโซลนะฮะ ถอดมาแล้วนะครับแล้วก็ นะฮะ กรอบตรงนี้นะครับถอดมาแล้วก็มาทำสีนะครับแล้วก็ เชื่อมตัวชิ้นส่วนที่มัน แตกนะครับ แล้วก็โป๊แล้วก็พ่นสีนะฮะตรงด้านหน้านั้นด้วยนะฮะเราถอดมาทั้งชิ้นแล้วนะครับ นะครับรถอยู่กับเราเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับนะครับก็ตั้งใจไว้ทำใช้เองด้วยนะฮะ BigChorn ก็ชอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนจอทิศด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นแล้ว ก็ยังไงฝากรับชมด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครกำลังสนใจอยู่นะฮะ รับรองได้เลยครับว่าผมจะทำให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไป เสร็จแล้วเนี่ยจะไปลบไฟลบไฟตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู นะฮะ ไฟถุงลมนะครับ แล้วก็ไฟเครื่องนะครับ นะฮะถุงลมโชว์แล้วนะครับเอาละ นะฮะในขณะนี้ที่รอ ติดตัวบังแดดหลังของ SOLUNA นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกอากาศชื้นนะครับ อาจจะทำให้กาวยึดติดไม่แน่นนะครับ นะครับระหว่างนี้เราก็หาอะไรทำไปก่อนนะยังไงก็ฝากติดตามชมก่อนนะครับ